สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟังครับ เนื้อหาสาระในวันนี้จะพูดประเด็นเรื่องเงื่อนไขการถือครองที่ดินครับที่จะมีสิทธิ์ได้รับ บัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละครับ วันนี้เรียกว่าเป็นการมาอัปเดตแล้วกันเปิดเงื่อนไขแล้วกันว่ามันจะมีเงื่อนไขในการถือครองที่ดินที่ดอน อย่างไรบ้างครับล่าสุดเนี่ยมีการเปิดเผยเปิดเผยออกมาจากนายสันติพร้อมพัฒน์นะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับได้มีการเผยออกมาว่า บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่เนี่ยจะมีการเรียกว่าใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยครับก็คือ เอ ไอ มาคัดกรองเพื่อให้ได้คนที่จนจริงๆครับไม่ใช่คนที่อยากจนว่าอย่างนั้นครับโดยเงื่อนไขใหม่ที่เขากำหนดครับ หลักๆนะครับหลักๆเขาบอกว่าต้องมีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีสัญชาติไทยครับ การพิจารณารายได้ครัวเรือนครับต่อคนเนี่ยห้ามเกินคนละ สองแสน บาทต่อปีครับรายได้บุคคลไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อปีครับ ไม่มีหรือมีทรัพย์สินทางการเงินเช่น เงินฝากสลากออม สลากออมทรัพย์นะครับพันธบัตร ตราสารหนี้นะครับรวมทั้งสิ้นเนี่ยเขาบอกว่าไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ การถือครองกรรมสิทธิ์นะ บ้านพร้อมที่ดินอยู่อาศัยต้องเป็นบ้านหรือทาวน์เฮาส์พื้นที่ไม่เกิน ยี่สิบห้า ตารางวานะครับการถือครองกรรมสิทธิ์ในห้องชุด ต้องมีพื้นที่ไม่เกิน สามสิบห้า ตารางเมตรนะครับถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินกรณีเป็นที่ดินที่อยู่อาศัยและใช้ประโยชน์ ในที่ดินเพื่อทำการเกษตรนะครับมีพื้นที่ได้ไม่เกิน สิบ ไร่ครับ ถือครองกรรมสิทธิ์ที่ดินกรณีใช้ประโยชน์อย่างอื่นที่ไม่ใช่การเกษตร มีพื้นที่ได้ไม่เกิน หนึ่ง ไร่นะครับแล้วก็ใช้บัตรประชาชนแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็เขาบอกว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมเนี่ยนะครับต้องลงทะเบียนใหม่นะครับซึ่งจากการคาดการณ์เนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนได้รับสิทธิ์ สิบสี่ถึงสิบห้า สิบสี่ถึงสิบห้า ล้านคนนะครับเพิ่มขึ้นจากเดิมนะครับที่มี สิบสี่จุดหก ล้านคนนะครับ โอเคครับนี่ก็คือข่าวสารที่นำมาบอกกล่าวเล่าแจ้งกันนะครับหวังว่าจะพอมีประโยชน์เล็กๆน้อยๆนะครับอยู่บ้างสวัสดีครับ